ศึกไสยเวทอาคม เรื่อง พระสุขปะทะฆราวาสชอบ ในดินแดนลุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีวัดเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ณชายป่า ที่นั่นมีพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าพระสุข ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย แต่ก็มิได้ทอดทิ้งวิชาอาคมโบราณ ที่สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ ท่านใช้มนตราและอำนาจจิต เพื่อปัดเป่าทุกข์ภัยและช่วยเหลือชาวบ้าน โดยมีหลักยึดคือเมตตาธรรม ทว่าในหมู่บ้านใกล้เคียง มีพ่อมดหมอผีฆราวาสผู้หนึ่ง นามว่านายชอบ เขาเป็นคนเก่งกล้าสามารถในด้านไสยเวทและอาคมดำ มีวิชาที่พลิกแพลงแพรวๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกผี ควายธนู หรือทำเสน่ห์ยาแฝด แต่สิ่งที่เขาขาดคือศีลธรรม เขาใช้มนต์เพื่อแสวงหาลาภสักการะและอำนาจส่วนตน ใครขัดใจก็ส่งคุณไสยไปทำร้าย จุดเริ่มต้นแห่งรอยร้าว วันหนึ่ง เกิดโรคระบาดประหลาดขึ้นในหมู่บ้าน ผู้คนล้มป่วยเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านพากันไปพึ่งพระสุข ท่านได้ทำพิธีน้ำมนต์ ปลุกเสกยา และใช้พลังเมตตาคุ้มครอง จนโรคเริ่มทุเลา นายชอบเห็นดังนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ เพราะนั่นทำให้ชื่อเสียงและรายได้ของเขาถดถอยลง เขาตัดสินใจปล่อยปอบพันธมิตร ซึ่งเป็นวิชาที่ต้องใช้ดวงวิญญาณหลายดวงรวมกัน ให้เข้าไปสิงสู่ และรังควานชาวบ้านที่เริ่มหายป่วย เพื่อให้ชาวบ้านกลับมาพึ่งเขาอีกครั้ง การประลองอาคมครั้งที่หนึ่ง มนตราแห่งจิต เมื่อพระสุขทราบเรื่อง ก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของนายชอบ ท่านไม่ได้โกรธเคือง แต่รู้สึกสงสารในจิตที่มืดบอดของฆราวาสผู้นี้ ในคืนเดือนเพ็ญ นายชอบนั่งบริกรรมคาถาอยู่ที่เรือนของตน ส่งปอบพันธมิตรออกไปอาละวาดอย่างคึกคะนอง พระสุขนั่งสงบนิ่งอยู่ในกุฏิ ทำสมาธิถึงขีดสุด แล้วเริ่มบริกรรมพระคาถา เมตตาใหญ่ ออกมาจากปากของท่านเป็นเสียงทุ้มหนุ่ม แต่มีพลังแผ่ซ่านไปทั่ว แทนที่จะต่อสู้ด้วยการเรียกอาวุธวิเศษหรือผีร้าย ตามแบบแผน พระสุขกลับใช้พลังแห่งความดีเป็นอาวุธ พลังเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ของท่าน ได้แผ่ซ่านไปสัมผัสกับปอบพันธมิตร เมื่อวิญญาณเหล่านั้นได้รับกระแสเมตตา ก็เหมือนถูกชะล้างความมืดมิดในใจ พวกมันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและละอายใจ ก่อนจะคลายจากพันธนาการของนายชอบ และกลับคืนสู่ภพภูมิของตน นายชอบที่รับรู้ถึงการสูญเสียพลังอาคม ถึงกับกระอักเลือดออกมา เขาทั้งโกรธแค้นและประหลาดใจกับพลังที่ไม่เคยพบเจอ การประลองอาคมครั้งสุดท้ายไสยดำปะทะอริยมรรค นายชอบไม่อาจยอมรับความพ่ายแพ้ เขาตัดสินใจใช้ไสยเวทขั้นสูงสุดที่มี คือการสร้างควายธนูเหล็กไหล ที่เชื่อกันว่าไม่มีอาคมใดทำลายได้ ควายธนูตัวนี้ใหญ่โตมโหฬาร มีเปลวไฟสีดำลุกโชนออกมาจากตา ในคืนสุดท้ายของการประลอง นายชอบส่งควายธนูเหล็กไหลพุ่งเข้าชนวัด หวังจะทำลายทุกอย่างให้สิ้นซาก พระสุขออกมาเผชิญหน้ากับมันอย่างสงบ ท่ามกลางเสียงคำรามของควายธนู และเสียงสวดมนต์ของชาวบ้านที่พากันมาหลบภายในวัด ท่านยืนนิ่ง แล้วร่ายบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อันเป็นปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้า ในขณะที่ควายธนูเหล็กไหลพุ่งเข้าใกล้ พระสุขไม่ยอมถอย ท่านเพียงแค่ยกมือขวาขึ้นแล้วชี้ไปที่หัวของมัน พลังของพระธรรมคำสอนอันยิ่งใหญ่ที่ออกมาจากปากของท่าน ได้ทำให้ควายธนูชะงัก แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ควายธนูเหล็กไหลไม่ได้ระเบิด ไม่ได้ถูกสาป แต่รูปร่างที่ดุดันของมันค่อยๆ สลายเป็นดอกไม้สีทอง ลอยละลองอยู่เลื่องเหนือศีรษะของพระสุข เสียงสวดของท่านไม่ได้ต่อสู้กับอาคม แต่มันเปลี่ยนอาคมนั้นให้กลายเป็นธรรมะ นายชอบที่เฝ้าดูอยู่ถึงกับทรุดตัวลง เมื่อเห็นว่าวิชาสูงสุดของตนมิอาจต้านทานพลังแห่งความบริสุทธิ์ได้ เขารู้สึกเหมือนจิตใจถูกเปิดออกเป็นครั้งแรก ความทะนงตน ความโลภและความแค้น พลันมลายหายไปสิ้น บทสรุป นายชอบคลานเข้าไปกราบแทบเท้าพระสุขด้วยน้ำตานองหน้า ยอมรับความพ่ายแพ้และขอขมาในบาปกรรมที่ทำไว้ พระสุขไม่ได้กล่าวตำหนิ แต่ยื่นมือไปประคองขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า ชอบไสยเวทนั้นเป็นเพียงเปลือกนอก แม้จะเก่งกล้าเพียงใดก็ไม่อาจเอาชนะจิตที่บริสุทธิ์ได้ พลังที่แท้จริงไม่ใช่การทำลาย แต่คือการเปลี่ยนแปลง ความมืดบอดให้กลายเป็นแสงสว่าง อาตมาไม่ได้ชนะด้วยอาคม แต่วิชาของอาตมาชนะด้วยพระธรรม นับจากวันนั้นนายชอบก็ได้ละทิ้งไสยเวททั้งปวง และหันมาเป็นศิษย์ช่วยงานพระสุข ตั้งใจศึกษาพระธรรม และทำความดีเพื่อชดใช้กรรมเก่า จนกลายเป็นฆราวาสที่มีศรัทธา ที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อำนาจที่แท้จริงคือการใช้ความดี และความเมตตาเพื่อเปลี่ยนใจคน แทนที่จะใช้กำลังหรือความมืดมิดเข้าห้ำหั่นกัน ขอขอบคุณผู้ฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ